สำหรับการทำงาน ดี ไอ วาย ขั้นตอนที่ใช้ระยะเวลานานก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมงาน ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราเตรียมงานมาดีเนี่ยงานประกอบของเราก็จะทำให้เสร็จไวขึ้นนะครับผมจะมาทำการตัดเหล็กกล่องขนาดสองคูณหนึ่งนิ้วหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเอามาทำเป็นที่แขวนบันไดนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานตัดเหล็กในวันนี้ก็จะเป็นเครื่องเจียไร้สาย Masaru รุ่น เอส ซี จี หกศูนย์ห้า ที่ตัว body ของเขาเนี่ยเรียวเล็กน้ำหนักเบา แล้วก็มาพร้อมความเร็วรอบสูงสุดถึง เก้าพัน รอบต่อนาทีทีเดียวครับสามารถปรับความเร็วรอบนะครับได้ถึง สาม ระดับเป็นมอเตอร์ brushless ที่ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบ โวลต์ Power Turbo สี่ แอมป์ฮาวตัวนี้นะครับแบตเต็ม หนึ่ง ก้อนเนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่อง สามสิบห้าถึงห้าสิบ นาที กรณีที่มีโหลดงานตัดหนักๆนะครับและยังมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับกรณีที่ใบติดกับชิ้นงานเพื่อความปลอดภัยนะครับจะนำไปใช้งานตัดเหล็กขัดไม้ขัดเจียลบเหลี่ยมคมลุยงานแบบนี้ได้สบายๆนะสำหรับผมเอามาใช้งาน ดี ไอ วาย เนี่ยตัดเหล็กกล่องหลายๆท่อนแบบนี้นะตอบโจทย์ผมเลยนะครับใช้งานร่วมกับใบตัดไฟเบอร์ไฟเขียวนะสี่นิ้วของซูโม่ก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งทำให้งานตัดเนี่ยครับง่ายขึ้นตัดลื่นตัดไวไม่กินแรงมากนะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเจียไร้สายสี่นิ้วจาก Masaru รุ่น เอส ซี จี หกศูนย์ห้า นะครับสำหรับค่าตัวเครื่องราคานี่ก็จับต้องง่ายอีกด้วยนะและขอฝากพี่ๆนะครับติดตามชมสำหรับคลิปต่อๆไปของชิ้นงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ